เป็นหนูท่อแล้วไง ใครแคร์ BADASS PARAGRAPH Podcast quote ไหนเจ๋งๆ paragraph ไหนน่าสนใจ ข้อความไหนโดนใจ ไม่ว่าจะเพลง หนัง หนังสือ ศิลปะ มา people เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ แจนอนัญญาจาก BADASS PARAGRAPH นะคะ ขอเกริ่นนิดนึง ก็คือเมื่อ EP ที่แล้วเราส่งไปให้เพื่อนๆเราฟังแล้วแหละ แล้วคราวนี้เพื่อนๆเราบอกว่าเราพูดเร็วไป ต้องขออภัยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว EP นี้จะพยายามพูดให้ช้าลงนะคะ โอเค เข้าหัวข้อกันเลยนะคะ เป็นหนูท่อแล้วไงใครแคร์ หัวข้อวันนี้เราจะมาทางศิลปะบ้างเนาะ เป็นงาน art บ้าง แล้วงาน art อะมันมี paragraph ไหนที่น่าสนใจหรอ แล้วทำไมมันเกี่ยวกับหนูท่อ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมเราจั่วหัวว่าวันนี้เป็นหนูท่อ ก็คือแจนอะไปติดตามผลงานของศิลปินท่านหนึ่งมาสักพักแล้วนะคะ ศิลปินท่านนี้มีชื่อว่าคุณ เดวิดจอห์น ชริกลีย์ คือเป็นศิลปินเป็นนักวาดภาพชาวอังกฤษเนี่ยแหละ คือเขาทำทางพวกแบบงานปั้นงาน sculpture นะคะ แล้วก็มีงานพวกงานดนตรีงานแอนิเมชันต่างๆ คือภาพวาดเขาอะจะดูเป็นแบบ comic มากเลย มันมีความเป็นแบบ pop art อยู่ในนั้น ซึ่งศิลปิน pop art ที่เรารู้จักกันก็อย่างเช่นแอนดี้วอร์ฮอลนะคะ คราวนี้เราก็เลยอยากรู้ประวัติเขามากขึ้นอะไรเงี้ย เราก็เลยไปอ่านประวัติเขามา ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาเรียนจบมาทางด้าน fine art มาเลย แล้วคราวนี้ภาพวาดของเขาอะส่วนใหญ่มันเป็นยังไงหรอ ก็คือภาพวาดของเขาส่วนใหญ่มันเป็นเหมือนกับเป็นบันทึกประจำวันอะสำหรับจานะจันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นบันทึกประจำวันบางอย่าง ที่มันมีต่อมุมมองของสิ่งต่างๆในแต่ละสถานการณ์ แล้วมันเล่าเรื่องแบบง่ายๆ มันมีความกวนเนาะ มันมีความฮิวด้วย มันมีความ dark มันมีความจิกกัด มันมีความตลก มันมีอะไรอย่างเงี้ย มันมี sense of humor บางอย่าง มันมีความ sarcastic อยู่ในนั้นน่ะ คือมันมีทุกอย่างเลย มันมีความเป็นมนุษย์อยู่ในนั้นมากๆ คือแล้วพอเราดูงานภาพของเขาอะเรารู้สึกว่าเรา get มันไม่ยาก แต่คนส่วนใหญ่อะค่ะจะบอกว่างานของเดวิดชริกลีย์อะมันตลก มันแบบเหมือนการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเดวิดชริกลีย์เองอะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเขาอะมีมุมมองชีวิตอะของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะสัตว์คนสิ่งของอะไรอย่างเงี้ย เขามองมันแบบผ่านเลนส์แบบ comic เพราะว่าอยากเขาอะวาดภาพแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากให้ตัวเองรู้สึกสนุกและตลก แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าดูเป็นคนนิ่งๆ cool ๆมากเลยนะ คือไปอ่านไปดูที่เขาเป็นบทสัมภาษณ์ของเขาอะแล้วเขาก็บอกว่างานศิลปะมันก็คืองานศิลปะแหละ มันมีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจ ซึ่งเวลาเขาวาดภาพอะเขาจะลองมองในมุมที่ต่างออกไป อย่างเช่นแบบถ้าเป็น การรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยมันจะแบบมองในมุมไหนมันจะพูดอะไรหรือถ้าเป็นกล้วยมันจะพูดอะไรถ้าเป็นลิงมันจะพูดอะไรอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนเป็นเหตุผลว่างานของเขามันมีทั้งสัตว์เนอะที่แบบบอกเสียงในใจของตัวเองหรือแบบมันจะมีภาพแปลกๆทั้งหลายที่แบบมันมีมุมมองต่อสถานการณ์แปลกๆแบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยนะคะคราวนี้ มันมีภาพหนึ่งที่คุณเดวิดชลิกลี่เขาวาดไว้แล้วตัวเราเองอะชอบมากมันเป็นภาพของหนูท่อตัวหนึ่งมันเป็นหนูท่อสีเขียว เป็นแบบเหมือนหนูในเมืองที่แบบพยายามจะทำท่าขึ้นมาแบบสูดอากาศแล้วก็แบบเหมือนยืนสองขาแล้วก็หน้าก็เงยมองฟ้าอะไรเงี้ยคือถ้าดูผ่านๆอ่ะมันเป็นเหมือนภาพวาดทั่วไปแหละแต่ที่ความเจ๋งของมันคือในความที่มัน badass คือมันมีข้อความเขียนไว้นะคะมันเขียนไว้ว่า I am a rat and I have come out of my hole to take the air. If this offend you, then so be it. I will not apologize นะคะ คือภาพมันอะง่ายมากเลย แต่เมสเสจที่เขาส่งออกมาคือมันเท่มาก คำแปลคือบอกว่า เฮ้ย ถ้าฉันเป็นหนูท่อ ฉันแค่จะมาสูดอากาศจากท่อที่ฉันเคยอยู่อะ แล้วถ้าพวกคุณจะขุ่นเคืองก็รู้สึกไป เพราะว่าฉันอะไม่ขอโทษหรอกนะ คือแบบดีว่ะ โคตรชอบเลย คือมันเหมือนกับว่า ถ้าฉันต้องทำสิ่งที่ฉันต้องทำอะ แล้วใครจะมองฉันว่าฉันเป็นหนูท่อ ใครจะมองว่าฉันแปลก หรือว่าใครจะหาว่าฉันดูไม่ดี ไม่เข้ากับอากาศชั้นบนมันก็เรื่องของคุณแหละ ฉันเป็นหนูท่อแล้วไงวะ แล้วไงอะ ฉันเป็นหนูท่อแล้วใครแคร์วะ คราวเนี้ยพอมันมองย้อนกลับมาที่ตัวเราอะ บนความรู้สึกของเราเองอะ เรารู้สึกว่าบางทีเนาะ เราอาจจะทำสิ่งที่แบบแตกต่างจากคนอื่นไป สิ่งที่คนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยเรามันไม่เข้ากับพวกหรืออะไรเงี้ย แต่ก็เอาเหอะ เฮ้ยคุณรู้สึกไปเหอะ ฉันแบบแค่ได้ทำสิ่งที่ต้องทำมันก็โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอะรู้สึกว่าตัวเองอะกำลังเป็นหนูท่ออยู่อะ แล้วพยายามจะขึ้นมาสูดอากาศบ้างก็ทำเลยค่ะ คือเราชอบงานของเขาตรงที่ว่ามันเหมือนเขาอะกำลังคุยกับเราอยู่ คุยกับเราทุกคนอยู่เนาะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณเดวิดชริกลีย์เขาได้ฝากไว้คำหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ใน Louisiana Channel ที่เมืองโคเปนเฮเกนเมื่อตอนปี 2016 บนงาน Exhibition ของเขานะคะ เขาฝากไว้ว่า you are on the right track if you are excited about what you are doing นะคุณกำลังมาถูกทางแล้วล่ะ ถ้าคุณยังตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณทำอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Wellcome Collection และ Louisiana Channel นะคะ และที่สำคัญมากเลยคือคุณเดวิด ทริกลีย์เนาะ ศิลปินที่ inspire ผู้คนมากมายและกับเราในวันนี้ ติดตาม podcast BADASS PARAGRAPH กับแจนอนัญญาได้ใน EP ต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ